เหมือนว่า
เขาทำช่วงไหนล่ะก้น
หน้าบ้าวนั่นเลย พอบอกป้าบ่าวสาวมาอยู่เองเดียวกัน เหมือนรับลูกพายมานะ
ไปรับลูกพายมา
เออ ซึ่งมานั่งก็บ่าวสาวมานั่ง ซึ่งเขารำให้แลตรงนู้น
การแต่งงานในสมัยก่อนนะครับ พิธีกรรมการแต่งงานสมัยก่อนเนี่ย มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้สีลัต สีลัตก็คือปันจักสีลัตที่เราเห็นที่มาเป็นกีฬาในปัจจุบัน เขาเล่าให้เราฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะมีการรำสีลัตนะครับ มีพิธีกรรมเหล่านี้เข้ามา ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูว่าเขารำทำไม แล้วทำไมต้องมีพิธีกรรมเหล่านี้ งานแต่งงานเกือบทุกงานนะครับ เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นวัฒนธรรม เป็นประเพณีที่เขาสืบทอดแล้วก็ทำกันมา แต่ปัจจุบันเนี่ยเราหาดูยากแล้วนะครับ เราจะไม่เจอสิ่งเหล่านี้แล้วในบ้านเรา อันนี้เป็นเรื่องราวของสมัยก่อน เป็นประเพณีในสมัยก่อน รายละเอียดนะครับ เรื่องราวในสมัยก่อนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปหาฟังดูจากคนที่เคยรำสีลัตในสมัยก่อน จะเล่าให้เราฟัง แล้วกระบวนท่าของสีลัตนะครับ โบราณเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปดูที่นี่ ตีหงี สตูล ละงูบ้านเราครับ โอ้ กลองดังกันหมายความว่าท่านี้ขึ้นทันที
ขึ้น
แล้วพอเสร็จท่าเหนื่อยไหม
เออ เหนื่อยพอเสร็จนะ หลังจากที่รำนั้นมันไม่เท่า
ตอนได้รำไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยก่อนเนาะ
มันไม่เท่าไรเลย
แต่พอจบนู่นเลยเนาะ
พอจบต่างหากกัน เราคนแก่ๆ เขาด้วยนะ
เออ ชุดเติ้นนั้นยังอยู่กี่คนล่ะ เวลาเขาไปเล่นงานบ่าวสาวเลยอย่างนั้นเลยแต่เด็ก
โอ้ย เรียน 20 ละคน
สมัยเต้นบ่าวๆ 20 ละคน
20 เรือ
ถึงเวลาไปรับงานบางท่านี่ ไปเล่นหน้างานแต่งนู่นเลยเนาะ
<coughs> มาเลย เขาเชิญมาเลย
เขาเชิญไปเนาะ ถึงกับ
เหมือนว่า
เขาทำช่วงไหนล่ะ ก้น
หน้าบ่าวนั่นเลย พอบอกป้าบ่าวสาวมาอยู่เองเดียวกัน เหมือนรับลูกพายมานะ
ไปรับลูกพายมา
เออ ซึ่งมานั่งก็บ่าวสาวมานั่ง ซึ่งเขารำให้แลตรงนู้น
อ๋อ เขารำ
เป็นบรรยากาศอะเนาะ
เออ
เขารำให้แลแล้วว่า ทำเติ้นนั้นยังกันกี่คน ยังปี้ไหมเนี่ยตอนนั้น
ปี้มายังโทนนั่นเลย
ยังโทนแล้วเนาะ รำมานะ กี่ตัว
สองหน่วย
สองหน่วย
ตีสองคน
กะทั้งหมดสามคน คนรำคน เออ คนรำสองเลยเนาะ
คนรำที่ต่อสู้นั้นสองเลย เป็นคู่ เป็นคู่เลย เออ มันรำเป็นคู่ เป็นคู่เลย ก็แล้วแต่เขาเอากี่คู่
ของไม้ ของไม้ที่
ถ้าว่าให้เดิมๆ มันของมาเลย ของเป้อะไรครบหมด
แต่ว่ารุ่นเติ้นได้เหลงนี่ไม่ได้ใช้ของใช่ไหม
ไม่ ไม่
ใช้รำมานานที่สองหน่วยเลยเนาะ
เออ รำมานาน
เหมือนกันไหมเหรอ กายง
กายง ศิลานี่เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันเนาะ
มันละคนมันเหยียกไม่เหมือนกัน
เออ เหยียกไม่เหมือนกัน
มันเหยียก
แต่ว่าตามาลี ลางคนก็เหยียกศิลา ลางคนเหยียกกายง เออ ปะนั้นเออ
เออ มันท่าเดียวกัน ท่าเหมือนกันเลย
ท่าเหมือนกันเลย
ท่าเหมือนกัน
แล้วถึงกับไอ้โบเดียวปีที่ผุดขึ้นมา โบปี โบโทนนี่มัน
มันให้ยั่วขึ้นเลยเลยว่า
อ๋อ ให้เพิ่มสีสันขึ้นมา
เออ มันเพิ่มให้มันให้มายั่วขึ้น
เออ เออ
ที่พวกท่านทำชื่อว่าสีลัตอะไร
มันเรียกว่าสีลัตหรอกเลย
อย่างนั้นเลยเนาะ ไม่มีต่อถาหลังว่าสีลัตอะไรเนาะ
ไม่
แต่เติ้นได้ยินมาอย่างลือ
โอ้
อย่างซอยกันเนอะ
โอ้ มี สีลัตฮาริเมา สีลัต
ฮาริเมามันเสือเลย
การูดา สีลัต อะไรเลย ที่เราอยู่ได้ยินนั่นเนาะ สีลัตฮาริเมา สีลัตคนเตา นั่นที่จะได้ยิน
ไอ้นี่มันเริ่มจากครูเตานั่น
อะไรว่าสีลัตคนเตา
นั่นเลยก็ว่าเดิมๆ มาจากอินโด นั่นเดิมๆ มัน
อ๋อ เขามาจากอินโดเลยเนาะ คนแก่ๆ ก็ว่าเนาะ
ก็ว่าถ้าว่าถึงซ้อมเหมือนกับมวยนั่นเนาะ เขาว่ามวยนี่สู้ไม่ได้
เร็ว
มันเรียกว่ามวย
เรียกว่ามวยเลย
เออ เรียกว่ามวย ให้ถึงซ้อมเลยว่า
ต้องวิ่งต้องอะไรด้วยเนาะ ฟิตเนาะ
มวยมันมาใต้ตาล่ะ เขาว่ามันเข้าใต้ตามวยนั่น ถึงสีลัตนี่มันไม่ใต้ตา
อัตโนมัติ
มันตำจะบทครูมันยังเลย 12 ตา
ได้เลยเนาะ จำได้เลยเนาะ
จำได้
อ๋อ
มันขึ้นกับคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมเนาะ มุอะลัยกุมสลาม รู้อัลลอฮ์ กำเรียนมา ถึงที่นั่นเซยาวาปัตตาปา กุนุงบุฮาปี บาซีตาจาบัง สะบันยังอีโย ตันยงดาโตะ ตันยงบุฮามา นั่นชื่อของโบ 12 คนนั้นเลย เราก็แปลไม่เป็น ครูบอกแล้ว ครูแปลให้แล้ว เราก็ลืมเลย
โชยุงมันนู่นอินโดนู่นเลย
อ่า
มันมาจากอินโดเลยครูว่า
โชยุงมันนะ
เออ ตันยงบุฮามา คือว่าครูแปลมาให้ฟังแล้ว แปลว่าเราลืมเลย สมัยก่อนก็ว่าตัวบ่าวนอกงูอะนั่นเลย เป็นครูตีย้อยกลางนู้นก็ว่า
ชื่อตัวบ่าวน้องงัวเนาะ ครูได้ตัวสูงอันเลยอะ
น่าว่าครูเลย ครูแต่แก่เลยนะว่า รุ่นก่อนแต่แก่เลยว่า พี่ว่าอายุกันเลิกกันไม่มากเลยว่าเนาะ พี่ว่าเป็นรุ่นก่อนปะนั้น
ยังคาถาอย่างไรไหมอะ ไม่
มันไม่
ไม่คาถาได้จริง
มันยังคำครูนั้น
คำครูหมายถึงว่าคำที่ครูสอน
เออ
เป็นคำเล้งมันนั่นเลยเนาะ
เออ ถึงพอเราร่ายคำนั้นนะ ต้องร่ายคำครูนั้นก่อน
ร่ายคำครูเสร็จ รำเลยว่ามันเนาะ ถึงโทนก็ขึ้น
โทนก็ขึ้น ถ้าโทนขึ้นดีๆ มันรำดี ถ้าโทนไม่ไกลขึ้นก็รำไม่ดีล่ะ ไอ้นั่น มันขึ้นตามโทน
ต้องรู้ ต้องเข้าใจกันเนาะ
เออ บางทีโทนนั้นต้องเข้าใจตีกัน
เข้าใจกัน
ตอนนี้เติ้นอายุเท่าไหร่แหละ
กู 79 74 เลย
74 ที่เติ้นเรียนเด็กๆ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ได้
กูเรียนแต่ว่าจำไม่ผิดก็ไม่ได้ลูกละคนที
20 เรื่อยๆ ได้ไหม
เออ ราวนั้น
โอ้ ข้าเติ้นกี่คนว่านั้น แต่เดินเดินด้วยกัน
มันหลายคนเลย แต่ตอนนี้ผมแยกย้ายกันไปอยู่คนเดียวกันหมด
ไปถึงวัน
ได้แรกนี่ในหมู่บ้านเรานี่เนาะ โบในหมู่บ้านเรานี่ ถ้าว่ามันไม่ได้รำหน้าบ่าวนั้น มันลางคนมันก็เหมือนว่าเหมือนกับถูกเลยได้ปะนั้น มันต้องรำหน้าบ่าวให้ก็ปะนั้น เลยไม่เลยก็ถ้าว่ารำสักโกแล้วก็ ถ้าว่าไม่เคยเลยก็ไม่พรือแล้ว ถ้าว่าพบเป็นสองโกนะ ให้ได้สามโกดูล่ะ ต้องรำให้ได้สามคู่ล่ะ ถ้าว่าเป็นสองคู่
อ๋อ ให้ครบ ให้เป็นคี่
ให้เป็นคี่
อย่าให้คู่
อย่าให้คู่
ทั้งวันนี้ไม่เห็นเลยเนาะ รำหน้าบ่าวเนาะ
ไม่ค่อยยัง
แล้วเป็นประเพณีแต่แรกเนาะ ที่ทำกันมาแต่ไหนแต่ไร รุ่นเติ้นนั้นเติ้นยังมั่งไหม ที่ว่ามวยชกเลยสีลัต เอาวัวสีลัตชกเลยมวย ยังไม่ทีเนาะ
รุ่นครูเรานั่นแหละยัง
รุ่นครูเติ้นยังแล้ว แต่รุ่นเติ้นนั้นไม่ที
ไม่
ถึงแต่ว่าชกกันแต่แรกระหว่างมวยแต่สีลัตนั้น รุ่นครูเติ้นนั้นเคยนะ
สีลัตเลยนะ
สีลัตนะ สีลัตนะมวยเลยอ่ะ แต่แรกอ่ะ
นะ
มวยไทยนี่ โอ้ น่าสนใจเนาะ
เพราะว่าสีลัต
ชกที่ไหน เคยชกกับใคร
ครูเรานั่นแหละชกที่ไหนไม่รู้ละ แกเราเลย เราก็ไม่เห็นเนาะ
เคยตัวอันนั้นน่ะ ชกกับมวยแล้ว
ชกกับมวยเลย
หน้ามวย
หน้ามวย มันเร็ว สีลัตมันตาย ต้องเร็วว่า สมมติว่าเขาจับนี่ เขาชัดมันนี่มันจะจับปั๊บเข้าไปนี่ มันคมเลยนี่ตรงนี้ ก็ตายหักนั่น มันคมหักนี่ มันคมเข้าไปนี่แหละคม
หมายความว่าขาหักเลยเนาะ
หักเลย
ล็อกขาก็ควันแล้วเนาะ ควันในมือเนาะ โอ้
ถ้าว่าคู่ต่อสู้แต่ว่าเอาให้ถึงเป็นถึงตายหักได้ มันคมหักได้
จะเอาวิชาไว้ป้องกันตัวดีกว่า แต่ว่าสมมุติว่าเกิดปัญหาขึ้นมานั้น เราสู้เขาได้แล้ว
สู้เขาได้ รู้เหลี่ยมอยู่แล้วเนาะ
รู้เหลี่ยม
รู้ว่าจะเอาท่าไหน
รู้จะเอาท่าไหน รู้จะเอาท่าไหน
เย่ล้มให้คว่ำพรือก็ได้
แล้วกูบอกว่านั่น แล้วกูบอกว่าท่าตายนั่น กูบอกให้มึงว่า ไม่เคยรู้ท่าตายนี่ แต่ว่ากู
ต้องล้มแล้วอ่ะ
แต่ว่ากูรู้ กูรู้
คือถ้าแหลงว่าสู้กับมวยไทยนี่มันพรือมั่ง
ถ้าสู้กับมวยไทยเนาะ สมมุติไปเนาะ สมมุติเขาชัดเราเนี่ย เรารับแหละเนาะ พลิกทีเดียวนี่ ตอนนั้นแล้วกูบอกว่ามึงอันตราย ตอนนั้นอันตราย บิดนี่ ทีเดียวเลย ยกจากตีนมาเลย ยกตีนมาเนาะ นี่เนาะ ท่าตายเนาะ เอาตอดก็โดนเนาะ นี่เนาะ นี่ท่าตาย กูบอกกับมึง นี่ บิดตรงนี้เลย
บิดตรงไหน บิดตรงนี้อ่ะ
บิดเลย
นี่
แต่ว่าบิดนัดเลย
เอาดักเกรกเลย
ดังเลย
บิดนัดเลย แต่ว่านั้นกูถ้านี่คือท่าตายเนาะ แต่ว่าถ้าบิดนัดนั้นถึงกับพิการไปเลย
ส่วนไหนไป
ตรงนี้
ตัวนี้ไปเนาะ
ไป นี่กูบิดให้น้อยๆ เนาะ เจ็บไหม เจ็บไหม
มาเลย
เจ็บไหม
มาเลย
นี่กูบิดน้อยๆ หรอก แต่ว่าถ้าบิดนัดถึงกับพิการเลย นี่ท่าเดียวเลย แต่ว่ากูนะไม่บอกให้ใคร นี่กูแหลงว่า มึงเขาอยากที่รู้ ชัดมาเลย แต่ว่าเขาให้เขาชัด เรารับเร็ว ให้เขาชัดมาเลย เอาสมมติว่าชัดมาเลย
ชัดไป
ชัดมาเลย เอา เราจะ เขาชัดมาเนาะ เราจะรับปะนี้เลย นั่นท่าที่นี่สีลัตเนาะ นี่ท่าตาย นี่จำใจเคยเก่งมากันนะน้อย นี่ท่าตายเลย แต่ว่า
นั่นตีลังกาเลยเนาะ
ไม่ ก็โดดเนาะ แคทไปเลย